นะครับเช้าวันที่ 3 ของการเดินทางคาราวานพิชิต 19 จังหวัดภาคกลางของเรา ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Dream Destination 2 นะครับ นาบัว คลองมหาสวัสดิ์
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย
นะครับวิถีชีวิตชาวบ้านที่กำลังเก็บบัวครับ บัวนี้
ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่ เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกัน
นี่ครับอัลปาก้า ครับผม น่ารักมาก ตอนกลางวันมันร้อนครับเขาจะอยู่กันแต่ในห้องแอร์ครับ
ไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปก่อนเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก่อนไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
เนาะ แช่แช่หน่อยแช่แช่หน่อย
เพื่อนผมครับแชร์
มีประกอบสลับซับซ้อนทั้งแบบแนวนอนและป่า
และทางใต้
แต่ไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียง
ทางอีสา
เออนะใจเย็นๆนะใจเย็นๆไว้ก่อนนะจะใจเย็นได้ยังไงล่ะครับท่านแม่ทัพจระเข้นะครับไม่ใช่จิ้งจกอยากให้เขาใจเย็นๆเนี่ย
น ภาคกลาง
เออนั่นแหละนะก็จระเข้นั่นแหละโบราณเนี่ยเขาบอกไว้ว่า ว่าอะไรครับท่านแม่ทัพ ก็ไอ้เข้ไอ้ของอยู่ในโพรง
นี่นะครับผม คาราวาน 19 จังหวัดมาถึงกาญจนบุรี ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์กันนะครับ ใหญ่มากมาก
ที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไปนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน
เอาละครับอีกสถานที่หนึ่งนะในโครงการ คาราวาน 19 จังหวัดภาคกลางของเรา
ไปก่อนเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งครับ มองดูเทพเจ้าองค์นี้กันให้ดีนะครับ เป็นเทพเจ้าที่แกะสลักจากไม้ทั้งองค์ขนาดใหญ่มาก
พระโนดก็พี่เรา พระโนดก็ญาติเรา
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นๆของวัดนะครับ
พูดจาภาษาเรา จะไปที่ไหนจะไกลไกล ก็มั่นใจทั้งนั้นก็มั่นใจทั้งนั้นก็สุขใจทั้งนั้น ขอเชิญชาวคอต้ากับสิงโตนำโชคครับ
เจ้าแม่กวนอิมปางพันเนตรพันกรก็องค์ใหญ่มาก ตอนนี้ก็เป็นองค์ใหญ่ที่สุดแล้วครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับยังอยู่ระหว่างการตกแต่งนะครับผม
เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มที่มาพร้ กับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เธอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไป ไทยไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆกับเมืองไทยด้วยกัน ไปเที่ยวกันไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทะเลทุ่งหญ้าชวน